บันทึกกีฬาไทย คือรอยต่อของข้อมูลจากสื่อกระดาษเก่าๆ ที่กำลังจะเสื่อมสลาย สู่หน้าสื่อออนไลน์เพื่อส่งต่อสู่รุ่นต่อไป อี พี แรกนี้จะเป็นเรื่องราวที่มาของกีฬาซีเกมที่เรารู้จักกันในปัจจุบัน ซึ่งในยุคเริ่มต้นนั้นก่อนที่จะมาเป็นกีฬาซีเกมมีความเป็นมาที่ถือว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มีบทบาทในการเริ่มต้นจากจุดกำเนิดที่เป็นกีฬาแหลมทอง หรือเซียพเกมมาก่อน ดังลำดับที่ชัดเจนนี้ค่ะ วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหนึ่ง คณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย ได้ประชุมเพื่อวางแนวทางและหาทางริเริ่มจัดการแข่งขันกีฬาแหลมทอง หรือเซียพเกมหรือ Southeast Asia Peninsula Game จากที่ในช่วงเวลานั้น ประเทศไทยได้มีการแข่งขันกีฬากับประเทศใกล้เคียงอยู่เสมอ จึงเกิดความคิดที่จะจัดกีฬาในระดับภูมิภาคขึ้น เหมือนกันกับระดับโลกที่มีการจัดโอลิมปิกเกม และระดับทวีปมีการแข่งขันเอเชียนเกม โดยจากการประชุมภายใน และการมีแนวคิดดังกล่าวจึงเสนอและได้รับการเห็นชอบจากรัฐบาลไทยในขณะนั้น ซึ่งมีจอมพลถนอมกิติขจรเป็นนายกรัฐมนตรี ต่อมาวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหนึ่งในระหว่างที่ชาติในอาเซียนได้ส่งนักกีฬาร่วมการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกม ครั้งที่สามที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น ประกอบด้วยตัวแทนจากไทยพม่ามาเลเซียลาวที่ส่งนักกีฬาเข้าร่วมแข่งและเวียดนามที่ได้เข้าร่วมประชุมและเห็นชอบหลังจากครั้งนั้นได้มีการร่วมหารือและเห็นชอบการนำเสนอของไทยกับแนวทางการริเริ่มเพื่อก่อตั้งองค์กรกีฬาในภูมิภาคพร้อมทั้งร่างธรรมนูญองค์กรและวางระเบียบการแข่งขันเบื้องต้นในการเตรียมจัดกีฬาเซียพเกมครั้งแรกโดยประเทศไทยจะรับเป็นเจ้าภาพ ซึ่งตัวแทนประเทศไทยที่ได้รับมอบหมายประกอบด้วยหลวงสุขุมนายประดิษฐ์นายกองวิสุทธารมนายสวัสดิ์เลขยานนท์จากนั้นในวันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยสอง ประเทศไทยก็ได้จัดประชุมชาติสมาชิกของสหพันธ์กีฬาเซียพเกม หรือ Southeast Asia Peninsula Game Federation ครั้งแรกที่ศาลาสันติธรรมกรุงเทพมหานคร เพื่อดำเนินการด้านต่างๆในสหพันธ์กีฬาเซียพเกม รวมทั้งการเตรียมเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันเซียพเกม ครั้งที่หนึ่งของไทยที่รับเป็นเจ้าภาพ โดยประธานในพิธีเปิดคือจอมพลประภาสจารุเสถียรที่ขณะนั้นดำรงตำแหน่งเป็นประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยและดำเนินการประชุมโดยหลวงสุขุมในประดิษฐ์รองประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยซึ่งมีตัวแทนจากประเทศไทยที่คณะกรรมการโอลิมปิกไทยส่งเข้าร่วมประชุมในฐานะสมาชิกสภาของสหพันธ์กีฬาเซียพเกมจำนวนสามท่านประกอบด้วยหลวงสุขุมนายประดิษฐ์นายกองวิสุทธารมและนายสวัสดิ์เลขยานนท์และในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้ ร้อยสอง ในการประชุมก็มีการเสนอและเห็นชอบ การแต่งตั้งกรรมการบริหารสหพันธ์กีฬาเซียพเกม ชุดแรกขึ้น โดยมีจอมพลประภาสจารุเสถียร ประธานคณะกรรมการโอลิมปิกประเทศไทย เป็นประธานสหพันธ์ หลวงสุขุมในประดิษฐ์เป็นรองประธาน ดอกเตอร์กันอิสระเสนาณอยุธยา เป็นเลขาธิการ โดยมีตัวแทนจากลาว พม่า กัมพูชา เวียดนาม มาเลเซีย เป็นกรรมการ ซึ่งเมื่อตั้งองค์กรที่กำกับดูแลเรียบร้อยแล้ว การเดินหน้าของไทยซึ่งรับเป็นเจ้าภาพกีฬาแหลมทอง หรือเซียพเกมจึงเริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการ โดยมีเวลาในการเตรียมการเพียง หก เดือนหลังจากการประชุมครั้งนั้น เพราะประเทศไทยกำหนดที่จะจัดที่กรุงเทพมหานคร ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึงวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสอง นี่คือจุดเริ่มต้นของกีฬาแหลมทองค่ะ